พี่น้อง เบิ่งเลย เบิ่งซอยกัน เป็นเหตุการณ์หลังจาก เดี๋ยวขออนุญาตขยับนิดหนึ่งนะครับ เป็นเหตุการณ์หลังจากผมอะไปทำโรงทานมาแล้ว ขับรถจะเข้ามาที่บ้านนะครับ ก็คือใครเคยมาไหว้ปู่จะรู้ว่ามันต้องเลี้ยวซ้ายเข้ามาในทางดินแดงแมนบอเมื่อนี้ก็เพิ่งไปมามีไงจริยา มันต้องเลี้ยวซ้ายเข้ามาใช่ไหมมันต้องเลี้ยวซ้ายเข้ามา แต่ว่า ก่อนจะเลี้ยวซ้าย ทุกคนก่อนจะเลี้ยวซ้าย เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีสิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีทุกคน เวลานี้เนี่ย มีงูตัวหนึ่งเลื้อยตัดหน้ารถทุกคนผมบอกว้ายงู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 ผมว่า แล้วผมก็เบรกรถให้งูเขาเลื้อยผ่านไป แล้วผมก็เลี้ยวเข้าหาปู่ดำทุกคนผมกำลังจะบอกว่า ผมก็บอกคนอยู่ในรถนะว่าจำด้วยกันนะจำด้วยกันนะเวลานี้นะเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะเวลานี้นะเดี๋ยวจะไปดูคลิปในกล้องหน้ารถพี่น้องเสื้อผมบอบ่มีเวลานี่ไม่มีเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีแต่มันมีเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบ กับ สิบสี่นาฬิกาที่มันมีนะมันมีนี่ สิบสี่จุดสี่ศูนย์ กับ สิบสี่จุดสี่สอง แต่มันเหลือช่อง สี่หนึ่ง แล้วเวลาที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดตอน สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีหาบ่เห็น ผมว่าเลขเนี้ยน่าจับตามอง เลขหนึ่งสี่เนี่ยน่าจับตามองนะครับเลขหนึ่งสี่เนี่ยน่าจับตามอง งวดที่แล้วออกสี่สี่ งวดหนึ่งสี่นี่น่าจับตามอง
กินข้าวไหม
ไม่ เลขหนึ่งสี่นี่น่าจับตามองเพราะว่า เอ้ยทำไมทำไมผมไม่นึกถึงทะเบียนรถ ทะเบียนรถเจ็ดแปดเก้าเก้านะครับทุกคนขั้นเดิมขั้นเก่า มีรถแค่นี้พี่น้อง ทะเบียนรถเจ็ดแปดเก้าเก้าแต่ว่าผมไม่นึกถึงทะเบียนรถเลยแว็บแรกที่ผมนึกคือเวลาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะซื่อสัตย์กับความรู้สึกแรกของตัวเองเพื่อที่จะมาให้แนวทางกับทุกคนเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเลขเวลาน่าจะเป็นเลขที่ อยู่ในซิลิบึมของผมมากที่สุด พี่น้องเสียงผมเป็นอย่างไรมือนี้เสียงผมมวนบอ ก็คือผมมีแผนพิมพ์อย่างมา คือไม่มีใครพิมพ์อะไรมาเลยนะตอนนี้ มีซิมริมอยู่ งวดหนึ่งสี่นี่น่าจะ นะครับทะเบียน เป็นคนแพ้ง่ายเป็นคนจังไสจังสันจังซี่ใส่แล้วเป็นแนวใด รีวิวเลย นะครับ รีวิวเลย มิดอิมซิม
ขอบคุณคนที่ไปช่วยด้วยนะ
ขอบคุณทุกๆคนที่ไปช่วยโรงทานไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งอุดร เจอปิ้งไก่อีก
ควันปุบ
จะซุ้มตรงที่เดิมครับแถวๆที่เดิมแถวๆที่เดิม หน้าจันหน้าใสดีเนี่ยเห็นบอบได้ บ่ได้แบบว่าบ่ได้นอน มันจะเป็นไปได้ไหมครับ ที่มันจะออกตัวนี้ มันจะเป็นไปได้ไหมครับที่มันจะหนี ที่เลขเนี่ยมันจะหนีตัวนี้ มาเป็นตัวนี้ นาใสปิงปิงเลยอาจารย์ไม่ใช่เสวียนว่าสั้น ไม่ใกล้ก็เป็นตลอดไม่ใกล้แล้วก็สังเกตมาตลอดเนาะ เป็นเลขสามตัวด้วยพี่น้อง ตัวจริงอาจารย์น่ารักมากค่ะวสัน ครีมอย่างค่ะพึ่งมานี้ครีมท่าหนาเนี่ยครีมอัปซาร่าเขาบอกว่าไปซื้อครีมที่บ้านหรือเปล่าคะเมียนเมียนเมียนครับ ผมอ่านผิดเองโอ้ยผมขอโทษพี่น้อง แม่แม่ยายโซดาหวานหัว มีสำนีเหรอครับ เซ็นก่อนว่ามือนี้วันที่เท่าไหร่ โอ้ย พี่น้องเห็นลายเซ็นก่อน นี่ โบเมน ทำไม จึ๊บเนี่ยลายเซ็นมือนี้วันที่เท่าไหร่ มือนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด เขียนลายเซ็นไปเลย มาให้อะไรตอนนี้เผื่อคนว่าอย่างสี่ เขียนลายเซ็นไปเลย พอแล้วพอแล้วหน้าเนียนสวยเก๋มากค่ะยิ่งทายิ่งสวยวสันไงละหม่อมจากวดีค่ะหนึ่งกปใส่ ไม่แน่ใจว่ามันดูดไหมอะไม่ใหญ่วิไลลักษณ์เราเราต้องใส่จำนวนด้วยนะ ผมว่าได้ ว่าเขาต้องใส่จำนวนนะ ทุกคนฝันดีไปนอนก่อนเมื่อย จะสามทุ่มแล้วเนี่ย ไปนอนก่อนเลยพี่น้องผมหมดพลังละผมเอาพลังทางเบิร์ดมาเว้า แล้ว ผมเบิดพลังแล้วตอนนี้ พี่น้องเบิดพลังกะหรี่ อยากนอนมากเลย เหนื่อยแจกไก่มากเลย พรุ่งนี้ผมต้องขับรถไปกรุงเทพต่อนะครับ เมื่อยด้วยพี่น้องแต่ก็ต้องสู้ เพื่อความปังบริเย ไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ บทจะไปนะ ทุกคนสามารถสั่งได้นะคนดูย้อนหลังสามารถแบบพิมพ์รหัสได้เลยนะครับ เอาไปใส่รับปีจังเดี๋ยวเราไปที่นี่ แสบตากระแสบพี่น้องเอ้ย